สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Luxier Channel ก็วันนี้อยู่กับคุณ เค อ หนึ่งหกสาม นะครับ วันนี้เราก็มาเล่น Killing floor กันครับ นี่คือ ทดสอบอัดเฉยๆนะครับ
That's some good stuff I sold you.
ไม่มีอะไรมากครับ
Put it to good use.
เอ้ย ทำไมมันเป็นงี้วะเนี่ย กรรม ก็คือคุณ เค อ หนึ่งหกสาม นี่เขาไม่ได้ยินที่เราพูดนะครับ
Wait up, new mag in.
ไม่ต้องห่วงครับว่าเขาได้ยินหรือไม่ได้ยิน ประเด็นคือเขาไม่ได้ยินครับ ก็เราจะอัดโดยที่ที่เขาไม่รู้ตัวกันครับ
I'm reloading. Cover me.
I've moved, so look out for me.
I'm reloading. Cover me.
ชิงนะครับ เอ้ย ตัวแล้วเนี่ย ก็ Killing Floor นี่ผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมา ถ้าเกิดผมทำอะไรผิด ไปก็ต้องขอโทษเลยครับ
Give me a sec, I'm reloading.
อ๋อ ยูเดอ๋อ to seal close door
New mag! New mag!
ตัวอะไรวะ
Give me a sec, I'm reloading.
เชี่ย ไม่ทัน อื้อหือ มึงผม มาได้จังหวะมากเลยอะ
I'm reloading. Cover me.
ลำบากยิ่งไป
Save me!
โอ้ตาย
Give me a sec, I'm reloading.
ดับอนา
Help me, I'm picking up the daisies.
<laughs> ตายห่าเหมือนกัน โอเคครับ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ Luxier Channel กับเกม Killing Floor ก็อันนี้ก็อัดเล่นๆนะครับ จะดูไม่ดูก็ได้ คือมันเป็นการโชว์ความเฟลของผมนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมาก ไปเริ่มสู้กับพวก Necromorph ถุย แม่งไม่ใช่ Necromorph ด้วยซ้ำ แม่งแค่หน้าตาคล้ายๆ Necromorph เฮ้ย บัดซบเอ้ย
Watch it, I'm reloading.
เอ้ย น่าจะมาจับจับจับเนี่ย เฟล เฟลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เห็นความเฟลไปแล้วด้วยกันสองรอบ คราวนี้ผมจะโชว์ความเมฟครับ ด้วยการยิงรถแม่ง กำแย่งผมอ่ะ
He's gonna hurt. Let go, you bastard.
อ่า ตายห่า นี่ไงความเมพของผม กำเอ้ย เล่นไม่เป็นอ่ะ เขาต้องเล่นกันยังไงล่ะเนี่ย ครับก็จบแล้วนะครับกับคลิปต้อนรับวันวาเลนไทน์ก็เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้